คือคนแต่แรกคนก่อนๆจากนี้คือเขาปลูกในดินโรงทุ่งยาวไหนก็คือลำบากในการไปไปดูแลแต่ถ้าเราปลูกยกระดับก็มีใช้ภาชนะแต่ว่าไม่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 ใช่ดินเดิมมันเนาะรักษาง่ายวะแล้วก็ผลผลิตช่วยวะ จุดเริ่มต้นของศูนย์ร้อยป่าคือคือเรารวมรวมชาวบ้านกันมาทำให้เป็นกลุ่มพอเป็นกลุ่มถึงเราต้องทำผักยกแครเราเราต้องปลูกยกระดับขึ้นมาเป็นผักยกแครที่เราต้องหาสูตรที่ว่า ดินปลูกกันอย่าเอามาทำแบบไหนการได้คิดคนและนั่งคุยกันว่าดินปลูกนี่ถ้าจะถ้าจะทำให้ดียกไปใช้บนแขนมันต้องจืดก็เลยใช้ในในเสสวนของของอุปกรณ์ดินปลูกกันอ่ามันมีขุยมะพร้าว แล้วก็มันมี มูลวัว แล้วก็มันมีแกลบดำแล้วก็มี วัสดุปลูกที่เราเรามักไว้ สำหรับผักยกแครอีกส่วนหนึ่งเป็นเสสวนแต่ว่าในเสสวนนี้นี่คือของที่นี่นี่มันต้องแช่น้ำก่อนเพราะเราต้องทำให้มันให้มันจืดไงขุยมะพร้าวนี่มันมันก็มีสารตัวหนึ่งที่ยับยั้งรากของของพืชที่ไม่ให้ให้มันให้ไม่ออกมา ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนขี้งัวหนึ่งส่วนแล้วก็ แกลบดำคือเป็น ทำให้เป็นสูตรมันจืดจริงๆพอเราไปปลูกผักแล้วผักมันจะขึ้นด้วยด้วยธรรมชาติแบบว่ามันมันแค่พยุงให้มันให้ได้ฝืนก่อนหลังจากงานเจ็ดวันแล้วเราไปใส่ใส่ปุ๋ยนั่นคือคือสูตรของที่นี่ อ่าได้สูตรนี้มาจริงๆแล้วมันเป็นการทดลองของเขา การแนะนำมาจากราชภัฏเพราะราชภัฏเขามาสปอร์ตอย่างนี้โยแล้วก็เขาก็แนะนำดังเดิมมันต้องทำน้ำ อี เอ็ม น้ำ อี เอ็ม นี่คือเป็นน้ำที่ว่าเราย่อยสลายปุ๋ยอ่าเอามาใส่ อีกอีกส่วนหนึ่งแล้วก็มี อี เอ็ม และ บี เอ็ม มีสองตัว ในกลุ่มคิดกันว่าถ้าทำให้มันจืดเขาจะไปปลูกผักอะไรก็ได้คือมันเปิดกว้างไงเพราะว่าถ้าเราไปทำให้มันเข้มตัวแหละถ้าเราไปปลูกผักกาดปลูกผักกาดถ้าเข้มมันก็มันก็ไม่ขึ้นแต่ถ้าเราไปปลูกผักบุ้งเข้มไม่ผือแต่ถ้าเราทำให้มันจืดตัวตัวพยุงรากตัวพยุงรากเขาเรียกว่าดินปลูกนี่คือเป็นตัวพยุงรากหรอกให้มันได้ให้มันได้งอกขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นเราที่ปลูกผักอะไรก็เราเอาปุ๋ยที่ผักนั้นชอบไปใส่นั่นคือคือความคิด คือคนแต่แรกคนก่อนๆจากนี้คือเขาปลูกในดินโรงทุ่งยาวไหนก็คือลำบากในการไปไปดูแลแต่ถ้าเราปลูกยกระดับก็มีใช้ภาชนะแต่ว่าไม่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 ใช่ดินเดิมมันเนาะรักษาง่ายวะแล้วก็ผลผลิตช่วยวะ คือที่นี่เป็นศูนย์ที่ว่าเคยมากก็คือความรู้ลบบอกหมดหลายขนาดที่มากก็คือคือจดกันไปเป็นเพราะว่ามันง่ายนั้นมันง่ายในการรักษามันง่ายในการการทำก็ไม่ยาก